สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าดวงเฮงในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็คือบริวารการจะทำเกินหน้าที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในเรื่องงานได้นะคะส่วนคนที่เกิดวันอังคารวันเสาร์แล้วก็วันพุธกลางคืนในวันนี้นะดวงการงานค่ะราบรื่นคล่องตัวประสบความสำเร็จมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะแถมดวงการเงินเด็กยังคล่องไม้คล่องมือแต่คุณจะต้องระมัดระวังคนแปลกหน้าค่ะที่เข้ามาตีสนิทคนคนนี้จะทำให้คุณเสียเงินได้สำหรับสีมงคลในวันนี้จะเป็นสีขาวสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีดำส่วนเครื่องประดับเสริมดวงนะคะที่เราควรใส่ติดตัวไว้ก็จะเป็นเครื่องเงินเพชรหยก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่เราจะทำการสักการะบูชาเพื่อให้เกิดโชคลาภเนี่ยก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระราหูค่ะน้องส้มฉุนไอ้ไข่หรือแม้กระทั่งกุมารที่เราเลี้ยงไว้ด้วยนะคะสามารถจะไปขอเลขขอโชคลาภจากเขาได้คนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมหรือเกิดในวันนี้นะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดแล้วเนี่ยเน้นเรื่องของการให้ทุนการศึกษาค่ะไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ดีหรือเด็กกำพร้าเด็กยากจนก็ได้ค่ะอันนี้ส่งตรงนี้นะจะทำให้หน้าที่การงานของเราค่ะเจริญรุ่งเรืองแล้วยังแก้ปัญหาในเรื่องของบริวารได้อย่างดีด้วยสำหรับเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็ขอให้อาหารนี้มีลักษณะของเป็นเส้นนะคะไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวซาลิมนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้หน้าที่การงานหรือการลงทุนต่างๆของเราเนี่ยนะคะมีการต่อยอดได้แล้วยังได้รับการตอบรับจากคนรอบข้างได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะการเงินจะไหลคล่องมือไม่ขาดสาย เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสี่เลขห้าเลขแปดเลขหนึ่งเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขเจ็ดสำหรับชุดจับคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้นะคะก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสามเลขแปดเลขสองเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดชุดจับคู่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้ก็จะเป็นเลขหกเลขเก้าเลขสามเลขศูนย์เลขสี่เลขเจ็ดเน้นไปที่เลขหกกับเลขเก้าสำหรับชุดจับคู่ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า แปด เก้า อันนี้ก็จะเป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ช่วงนี้นะคะอาจารย์รักษณ์จะบอกนิดหนึ่งว่าใครที่ติดบนไว้นะคะถ้ามีโอกาสแก้บนนะเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะจะได้คล่องไม้คล่องมือจะได้ไม่ติดขัดนะคะแล้วในเรื่องของการให้ทานนะคะกับคนที่เขายากไร้นะคะกว่าเราเนี่ยก็ยังต้องทำอยู่อย่างสม่ำเสมอนะเพื่อที่จะได้การเงินการทองเราเนี่ยจะได้มีความคล่องไม้คล่องมือคล่องตัวได้อย่างดีเลยทีเดียวแล้วพรุ่งนี้ค่ะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ